สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้วันที่ 6 พฤศจิกายน 2563 เนาะครับพี่น้องผม คลิปนี้ครับผมกสิพาพี่น้องมาเบิงแนวทางตัวเลขหวยฮานอย ของแอดแม่น้ำหนึ่งอีกคือเก่าเหมือนเดิมครับผมพี่น้อง ก่อนสิไปรับชมตัวเลขแนวทางเนาะครับเนาะพี่น้องผม กะขอกำลังใจจากพี่น้องโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้หาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปต่อไปครับผม ก่อนอื่นครับ กะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อเพราะนี่คือเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับทางช่องบ่ได้สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายสื่อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับผมพี่น้อง เฮามาเริ่มต้นเบิ่งแนวทางตัวเลข หวยฮานอยสตาร์กันเนาะครับนอกของแอดแม่น้ำหนึ่งครับ มื้อนี้แอดแม่น้ำหนึ่งให้3โต064เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็เจาะ2โต06 04 64ครับผมพี่น้องวิ่งรูด6กับ4ฟัน4เด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ชุดนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลขฮานอยกาชาดครับแม่น้ำหนึ่งให้903แล้วก็เจาะ2โตมี90 93 03เด้อพี่น้องเด้อวิ่งรูด0กับ3ฟัน3ครับผมพี่น้องเอาเห็นชอบตรงใจกะบันทึกเซฟไว้จวดจาดฟาดบึ้มกันเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็คำมาเบิงแนวทางชุดนี้ครับเป็นฮานอย3รอบ3เวลาเด้อพี่น้องเด้อก็คือฮานอยพิเศษฮานอยปกติแล้วก็ฮานอย VIP ครับผมพี่น้องมื้อนี้แม่น้ำหนึ่งให้893ครับผมแล้วก็เจาะ2ตัวมี89 82 92ครับวิ่งรูด8กับ9ฟัน9เด้อพี่น้องเด้อเอาเห็นชอบตรงใจกะจวดจาดฟาดบึ้มกันครับผม แล้วก็ข้ามมาเบิงแนวทางชุดนี้ครับเป็นแนวทางตัวเลข หวยลาวสตาร์เด้อพี่น้องเด้อของแอดแม่น้ำหนึ่งครับมื้อนี้เพิ่นให้089แล้วก็เจาะ2ตัวมี08 09 89วิ่งรูด8กับ9ฟัน9เด้อพี่น้องเด้อแนวทางหวยลาวสตาร์ชุดนี้ครับเอาเห็นชอบตรงใจกับบันทึกเซฟไว้พี่หน้าเบิงเด้อพี่น้องเด้อ สุดท้ายนี้ผมก็ขอบคุณแนวทางตัวเลขจากแอดแม่น้ำหนึ่งครับที่ให้ผมมาแบ่งปันพี่น้องในคลิปนี้ผมก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมร่ำรวยเงินทองเฮงเฮงหมานหมานกับตัวเลขในมื้อนี้เด้อพี่น้องเด้อสวัสดีครับ